มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านสวนของซุปเปอร์สตาร์ติดดิน อย่างณเดชน์คูกิมิยะที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น ผลผลิตงอกงาม ลงพื้นที่คุมงานเอง เมื่อพูดถึงพระเอกสุดหล่อติดดิน ต้องมีชื่อของณเดชน์คูกิมิยะอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ยึดติดกับความเป็นพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย เพราะการใช้ชีวิตประจำวันแบบเรียบง่าย จึงทำให้แฟนคลับได้เจอกับณเดชน์อยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็จะได้เจอบ่อยที่สุด เพราะณเดชน์ใช้บริการอยู่เป็นประจำ รวมไปถึงใช้บริการรถไฟฟ้าทั้งบนดินและใต้ดิน ก็จะได้เจอณเดชน์บ่อยมากเช่นเดียวกันแม้แต่ริมทางริมถนนก็จะได้เห็นณเดชน์วิ่งจ็อกกิ้งคนเดียว ก่อนหน้านี้ก็มีคนบังเอิญไปเจอณเดชน์อยู่ในชุดวิ่งจ็อกกิ้ง เสื้อกล้าม ผ้าโพกคลุมหัว และในมือหิ้วถุงหมูปิ้งกำลังเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย เมื่อไม่นานมานี้แม่แก้วเพิ่งจะโพสต์คลิปลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่าว่างเป็นวิ่ง นิ่งไม่ให้ใครเห็นเลยพ่อ แม่แก้วได้โพสต์คลิปขณะที่ลูกชายกำลังออกกำลังกายริมถนนต่างจังหวัด ถอดเสื้อโชว์หุ่นท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ส่วนเรื่องความรักกับแฟนสาวอย่างญาญ่าอุรัสยา เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทั้งคู่เพิ่งจะควงคู่กันไปเดินชิลเลือกซื้อต้นไม้นานาชนิดมาประดับตกแต่งห้องให้สดชื่น ญาญ่าเองก็ชื่นชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้ว ณเดชน์ก็คัดเลือกต้นไม้ใส่กระถางพรวนดินใส่ปุ๋ยเองกับมือ วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านสวนของณเดชน์คูกิมิยะที่บ้านเกิด มองไปทางไหนก็เขียวขจี ผลไม้น่าทานสุดๆโดยสวนยิ่งเย็นแห่งนี้เป็นอาณาจักรบ้านสวนของณเดชน์คูกิมิยะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ทำการเกษตร ปลูกมะม่วง แก้วมังกร ลิ้นจี่ มะพร้าว มะนาว ปลูกหน่อไม้ พร้อมขุดบ่อปลาขนาดใหญ่ เราจะเห็นแม่แก้วเดินทางไปเก็บผลไม้ในสวนนี้อยู่บ่อยครั้ง ส่วนทางด้านณเดชน์ก็เตรียมขยายสวนคุมงานเองเลย แม้ณเดชน์จะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมาหลายปี กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ แต่อย่างไรก็ยังคงรักและหลงเสน่ห์จังหวัดขอนแก่นบ้านเกิดของตัวเอง ผลผลิตในสวนก็งอกงามมาก เมื่อปลายปีที่แล้ว แม่แก้วยังได้เผยภาพของณเดชน์ที่กลับไปเยี่ยมบ้านสวน เพื่อคุมงานการก่อสร้างขยายสวนด้วยตัวเอง ได้มีการปลูกพืชผักเอาไว้จำนวนมาก ซึ่งแม่แก้วและณเดชน์ได้ทำสวนยิ่งเย็นแห่งนี้มานานหลายปีแล้วตั้งใจปลูกบ้านพักตากอากาศ เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง แบบบ้านๆเรียบง่าย พร้อมเนรมิตพื้นที่กว้าง สร้างเป็นสวน ทำเป็นเกษตรครบวงจร นำมาไว้กินและจำหน่ายในราคาถูกตามฤดูกาล แม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์ได้พาชมผลิตผลที่ออกดอกออกผล มีมะม่วงกับลิ้นจี่ที่เก็บมาได้อย่างละ2เข่งเลยทีเดียว โดยมีแคปชั่นว่า เก็บมะม่วง2ต้นได้2เข่งใหญ่ เก็บลิ้นจี่ต้นเดียวได้2เข่งเล็ก เสร็จแล้วเก็บเสร็จ6โมงเนาะ เก็บเสร็จ6โมงเย็น มีความสุขที่สุดเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านได้ทานจริงๆค่ะ #สวนยิ่งเย็น @คุกิมิยะ งานนี้แฟนๆต่างเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชม เพราะผลผลิตที่ได้มานั้นลูกใหญ่น่าทานมากจริงๆ เช่น ลูกใหญ่น่าทานมากๆค่ะ มะม่วงลิ้นจี่อร่อยมากๆ ได้ผลผลิตดีมากนะคะ ดกมาก สดจากสวน มีความสุขแทนเลยค่ะแม่แก้ว เรียกว่าสวนยิ่งเย็นแห่งนี้เป็นสวนผลไม้ที่ณเดชน์ได้ควักกระเป๋าซื้อที่ดินที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นหลายสิบไร่เพื่อเพาะปลูกทำการเกษตร จากวันนั้นจนถึงวันนี้สวนแห่งนี้ก็มีผลผลิตเยอะมาก เจ้าของสวนคงชื่นใจสุดๆไปเลยค่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
สองลูก ลูกไม่สวยลูกเล็ก แต่ว่าอร่อยที่สุดนะคะ ได้ชิมแล้วติดใจเลย ท่านใดได้ชิมแล้วจะติดใจเลยนะคะ ได้ชิมหลายลูกแล้ว ลืมเอาถุงมือมา <laughs> นี่ค่ะ สดๆจากสวน พระเอกมาเห็นคงภูมิใจตอนนี้ไปทำงาน ที่ต่างจังหวัด ลูกนี้ยังสดอยู่สดอยู่ ถ้าลูกสุกเนี่ยจะเป็น เต่งๆลูกเต่งๆเล็กๆก็จะมองเห็นความเต่งของเขานะคะ อย่างเช่น ลูกไหนเอ่ยอันนี้ยังไม่น่าควรเก็บ อันนี้เก็บได้แล้วนะคะ เต่งๆเต่งๆหวาน เห็นไหม หวานเลยค่ะลูกนี้สวยมาก <laughs> ไหวบ่ ไหวบ่ เอ้าไหวอยู่ก็อึดอัดอึดอัด ไปโถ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 โอ้ยลูกน้องอยากให้นายสบาย เดี๋ยวให้ลูกน้องมาขึ้นบ้าง เดี๋ยวลงก่อนนะ
ห่วงไม่แก้มแดงเลย
ไป เอาแม่เข็นแม่เข็น
แม่แก้มแดงไหมคะ มองแก้มแดง
อันนี้เขาเรียกว่าเขียวเสวยใหญ่ค่ะลูกบ้าล่าเบ้อเลอเลยดูสิอุ้ย
แม่ข้างบนแม่ข้างบนแม่แก้มแดงแม่
นี่นี่ นี่ ดู
แม่อยากขึ้นหน่อยไหมคะ
ดูลูกนี้ดูลูกนี้ สวยมากค่ะ
ไม่ใหญ่กินโรเบิร์ต
อ้าวลูกใกล้ตัวใกล้ตัว ยังไม่แก่จัด สิ้นเดือนเจอกันนะคะจุ๊บจุ๊บ ผลผลิตวันนี้นะคะเราเก็บแค่2ต้นนะคะ มะม่วง2ต้น พรุ่งนี้เราจะเก็บทุกต้นนะคะ แต่ก็คงจะเก็บไม่หมดก็จะคงจะเหลือไว้ประมาณวันที่25ก็จะมาเก็บอีกทีหนึ่งเพราะบางลูกก็ยังเล็กอยู่บางลูกก็ยังสีเขียว แต่ไอ้ที่เก็บน่ะคือเหลืองนะคะเหลืองดูสิ ดูสิคะ อันนี้คือเขียวเสวยใหญ่นะคะลูกสวยมากค่ะ สีสวยมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่านวดหรือเปล่า กล้ามขึ้นเป็นมัดๆเลยค่ะวันนี้ เก็บ มะม่วง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่วันนี้ได้2เข่งเล็กๆเข่งเล็กๆ สีสวยมากรสหวานมากค่ะ อยากฝากทุกคนนะคะ พรุ่งนี้มาเก็บด้วยกันไหมคะ
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ